สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องออนอีกแล้วค่ะ ในช่องหนุ่มสาวอินดี้อีสานพลัดถิ่น วันนี้น้องออนจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มา รีวิวสินค้านะคะ รีวิวสินค้าสำหรับ การขายลอตเตอรี่มือใหม่นะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าเราจะซื้ออุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับการเตรียมพร้อมในการ เริ่มที่จะขายลอตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวน้องออนจะมา แนะนำนะคะ วันนี้ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้คือประสบการณ์นะคะ เพราะว่าน้องๆหนุ่มสาวอินดี้ก็คือ ขายลอตเตอรี่เป็นอาชีพเสริมนะคะ แต่ก็ไม่ได้ขายเยอะค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องออนจะมารีวิวนะคะ มาบอกพี่ๆสำหรับคนที่อยากมี รายได้เสริม มาดูอุปกรณ์ค่ะ นี่ค่ะ ตัวแรกของเราแผงลอตเตอรี่ค่ะ นี่ค่ะ อันดับแรกเลยแผงลอตเตอรี่ต้องมีนะคะ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูค่ะ นี่ค่ะ แผงลอตเตอรี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใส่ได้ทั้งข้างล่างข้างบนนะคะพี่ๆ
Wow.
นี่ค่ะ แผงลอตเตอรี่ อันนี้คือหาซื้อได้ตาม ออนไลน์ทั่วไปค่ะ นี่ค่ะแผงลอตเตอรี่ 1 แล้วก็ 2 ลูก แม็กค่ะแม็ก นี่ค่ะ ตัวแม็กนะคะ 2 มีแม็กแล้วก็ต้องมีลูกแม็กค่ะ นี่ค่ะลูกแม็ก ใช้ตามขนาดที่เราแม่แม็กของเรานะคะ ตัวนี้ ตัวที่ 4 เลยนี่ค่ะ หัวลอตเตอรี่นะคะ พี่ๆหาซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไปเช่นกันค่ะเราติดๆค่ะ นี่ค่ะพี่ๆทุกคน สำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยาก สนใจในการขายลอตเตอรี่อยากมีอาชีพเสริมนะคะ นี่ค่ะ 4 อย่างนี้นะคะ เพื่อเตรียมพร้อมในการเริ่มขายนะคะ มี 4 อย่างนี้นะคะสำหรับการเริ่มขาย อันนี้คือประสบการณ์ของหนุ่มสาวอินดี้นะคะ ก็เลยเอามานำเสนอให้พี่ๆที่อยากจะเริ่มในการขายลอตเตอรี่ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ นี่ค่ะ มี 4 อย่างนี้แผงลอตเตอรี่ แล้วก็ลูกแม่แม็ก มีแม็ก แล้วก็ลูกแม็ก แล้วก็หัว ลอตเตอรี่นะคะ พี่ๆ ค่ะสำหรับวันนี้หนุ่มสาวอินดี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆหนุ่มสาวอินดี้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาเรียงลอตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนมาเรียงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องออนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ